นี่สิมาเว้าเรื่องราวของงาน To Be Number One สร้างสรรค์ให้ความรู้เชิญทุกผู้ทุกคนหันมาฟังกันก่อน มีหลายเรื่องหลายเล่าที่เฮาสิควรฮู้ให้มาดูด้วยโตเจ้าของ จังสิแจ้งในเรื่องราวความเป็นไปนะพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
อิงค่ะ
ค่ะ ก้อยค่ะ
ทำไม ทำไมชีวิตเราถึงไม่มีอะไรดีสักอย่าง ไก่แค่ติดล้อห้าตัว แค่เนี้ยก็หาว่าเราโง่ ใช่สิเรามันโง่ ไม่มีใครเข้าใจเรา มีแต่เหล้า ที่เข้าใจเรา
เบเบเป็นอะไรทำไมต้องดื่มเหล้าจนเมาขนาดนี้ แล้วทำไมไปโรงเรียนเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยไม่ต้องมายุ่งกับเรา เรามันคนไม่ดี เธอเป็นถึงประธานชมรม To Be Number One เรียนก็เก่ง ไม่ต้องมาสนใจคนไร้ค่าอย่างเราหรอก
แล้วเบอยากเลิกเหล้าไหมล่ะ ลองเปิดใจศึกษาชมรม To Be Number One ของเราไหม ชีวิตเบต้องดีขึ้นแน่
มันจะช่วยเราได้แน่เหรอ
ๆ แน่สิ
แล้วชมรม To Be Number One เนี่ยมันคืออะไรล่ะ
ชมรม To Be Number One ก็คือชมรมที่ช่วยแก้ปัญหายาเสพติด โดยมีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เป็นองค์ประธานไงล่ะ
อืมอย่างนี้นี่เอง ได้ได้ เราจะกลับบ้านไปคิดดูเพื่อมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
แต่ว่าตอนนี้ค่ำแล้วเรากลับบ้านกันเถอะ ถือมาทำไมเนี่ยทิ้งไป
เช้าวันต่อมาณโรงเรียนประชาพัฒนา
เออหญิงเราลองคิดดูแล้วนะ ชมรม To Be Number One เนี่ยมันน่าสนใจมากๆเลยเราขอเข้าร่วมชมรมกับเธอนะ
ได้สิ เราดีใจนะที่เบเชื่อเรา เดี๋ยวพอตอนเลิกเรียนเราจะพาเบไปห้องชมรมนะ ไปศึกษาว่าชมรม To Be Number One ของโรงเรียนเราดำเนินการยังไง เราจะให้เบคณะกรรมการด้วยล่ะ
ขอบใจมากนะ เราจะทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการให้ดี แต่ตอนนี้เราไปเข้าเรียนก่อนเถอะ
ไปไปกัน
สวัสดีจ้าเธอเป็นกรรมการศูนย์ผู้ใจคนใหม่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะแล้วเธอล่ะทำหน้าที่อะไรเหรอ
เราเป็นผู้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมจ้า
อ๋อเราอยากรู้ว่าชมรมของเราดำเนินการยังไงบ้างจ๊ะ
เราดำเนินการตามหลักสามกจ้า
สามก สามกนี่หมายถึงกอไผ่สามกใช่ป่ะ
เป็นยังไงแล้วสามกที่ว่านี่คือกกรรมการกกองทุนและกกิจกรรมจ้า
แล้วกรรมการของเรามีใครบ้างล่ะจ๊ะ
ก็มีท่านผอบุญทันวัฒนศักดิ์สุรกุลผู้อำนวยการโรงเรียนประชาพัฒนาเป็นประธาน และและเรายังมีท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายท่าน และเรายังมีประธานชมรมและกรรมการอนุกรรมการอีกทั้งสี่ฝ่าย มีฝ่ายสอดส่องดูแลฝ่ จัดหาทุนฝ่ายรับรองรองทุกและฝ่ายกิจกรรมจ้า
อ๋อน้ำอ้อยจ๊ะเรามีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะรู้จัก
อะไรเหรอจ๊ะ
คือชมรมของเราดำเนินกิจกรรมยังไงบ้างจ๊ะ
เรากิจกรรมของชมรมเราก็จะมีการรับสมัครสมาชิก To Be Number One โดยจากอบตต้านยาเสพติดจะทำแผนพับโดยปัจจุบันชมรม To Be Number One ของโรงเรียนประชาพัฒนามีสมาชิกมากกว่า สี่ร้อย คนแล้ว
สี่ร้อยคน
ค่ะและเรายังรับสมัครอาสาสมัครเพื่อเป็นแกนนำเพิ่มเติมเพื่อนๆด้วยจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อ้าวอิงมาใครเหรอ
อ๋อนี่เบคอนน่ะเป็นเพื่อนเราเองเบนี่อ้อยนะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะน้ำอ้อย
เช่นกันจ้า อ้าวอิงมีอะไรเหรอ
เออ อ้อยช่วยให้คำแนะนำเราหน่อยสิเรามีปัญหา
ได้สิ
งั้นเธอสองคนออกไปห้องนอกก่อนนะ
โอเค
คือที่ผ่านมาเราทั้งเสพยา ติดเหล้า ติดบุหรี่คือเราคิดว่ามันจะช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะแต่ก็เปล่าเลยอ่ะมันยิ่งทำให้เราแย่อ้อยช่วยให้คำแนะนำเราหน่อยได้ไหม
สิจ๊ะ
ชีวิตมีเรื่องราวตั้งมากมายให้คนให้เราเรียนให้ทำมุ่งไปให้ไกล ให้ถึงปลายทางเพื่อความใฝ่ฝันเพื่อความเป็นหนึ่ง
ขอบคุณนะสำหรับคำแนะนำที่ดี
ไม่เป็นไรจ้าเรายินดีเบก็อย่าไปเกี่ยว เบก็อย่าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะมันไม่ดี
โอเคเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมันอีก
จ้า
หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะห้องชมรม
เออพรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้วเราต้องจัดกิจกรรม To Be ตามสายอีกนะสิ
งั้นเราไปเตรียมตัวกันดีกว่าเบคอนกับกวางน้อยด้วยนะ
โอเค
เช้าวันต่อมาเวลาพักเที่ยงของวันศุกร์
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม To Be ตามสายเหมือนเคยค่ะกิจกรรมที่จะพาน้องๆมารู้จักวิธีการดำเนินงานของชมรม To Be Number One ค่ะและวันนี้พี่มีสมาชิกใหม่มาแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อเบคอนนะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อกวางค่ะ
ค่ะส่วนพี่น้ำอ้อยคนเดิมจ้า
ค่ะสืบเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะนอกจากชมรมของเรา ตามหลักสามกแล้วเรายังดำเนินการตามยุทธศาสตร์สามประการยังไงบ้างนะคะกวางสมาชิกใหม่ช่วยอธิบายด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับยุทธศาสตร์แรกยุทธศาสตร์การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโรงเรียนประชาพัฒนาของเรามีการจัดการแข่งขันร้องเพลงเต้นกิจกรรม To Be ตามสายทุกวันพุธและวันศุกร์เวลาพักเที่ยงค่ะ
ค่ะสำหรับยุทธศาสตร์ที่สองนะคะการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้เยาวชนมีการกิจกรรมศูนย์เพื่อใจวัยรุ่นโดยเราดำเนินการภายใต้แนวคิด
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนาอี
อีคิว
คิว ค่ะและชมรม To Be Number One สัญจรโดยนำความรู้ไปเผยแพร่ยังโรงเรียนเครือข่ายอีกด้วยค่ะ
ค่ะและยุทธศาสตร์ที่สามยุทธศาสตร์การสร้างและพัฒนาเครือข่าย ชมรม To Be Number One ของเรามีการจัดกิจกรรมค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One ประชาแคมป์โดยให้แกนนำจากโรงเรียนเครือข่ายมาเข้ารับความรู้และฝึกทักษะ เพื่อที่แกนนำจะสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปจัดกิจกรรมให้แก่สมาชิกคนอื่นๆได้ทำให้ชมรม To Be Number One ของเรามีโรงเรียนเครือข่ายถึง สิบสอง โรงเรียน
สิบสองโรงเรียน
ยังยังไม่พอเรายังคาดหวังว่าเราจะขยายเครือข่ายไปในโรงเรียนเอกชน และศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนในอำเภอวาปีปทุม เพื่อสร้างสมาชิกเครือข่าย To Be Number One ให้มากขึ้น
ค่ะหลังจากที่เราได้ดำเนินการมาตลอดระยะเวลา สาม ปีทำให้ชมรมของเราประสบความสำเร็จมากมาย เช่น หนึ่ง ได้รับโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทองในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สอง ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยค่ะ
สาม พี่สาระเพชรนาว่าได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นระดับจังหวัด สี่ พี่อ้อมใจประพังได้รับรางวัลนักเรียนที่มีความประพฤติดีระดับประเทศ
ระดับประเทศ
ระดับประเทศ ค่ะห้าสมาชิกในชมรมได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดโครงงานแปรรูปอาหารจะทำค่ะ และเราและเดี๋ยวพิมพ์ภาพประติด เดี๋ยวแทนและของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกด้วยค่ะ
ส่วนแผนพัฒนาในอีก สาม ปีของชมรม To Be Number One จากผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาทำให้ชมรมของเราต้องนำปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นมาปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นโดยศึกษาจากผลงานในรอบปีที่ผ่านมานำมากำหนดเป็นแผนการการดำเนินงานในอนาคตอีก สาม ปี สาม ด้าน ด้านไหนบ้างนะอิง
ด้านกรรมการนะคะ เราจะขยายเครือข่ายชมรม To Be Number One ให้มากขึ้น เป้าหมายก็คือโรงโรงเรียนตำบลใกล้เคียงและเยาวชนที่เรียนกศนในอำเภอวาปีปทุมค่ะ
ค่ะ ด้านกองทุนนะคะ เราจะจัดหากองทุนเพื่อสนับสนุนกิจกรรมในชมรม โดยจัดทำสินค้าเช่นทำน้ำสมุนไพรค่ะ
โอ้โหน่ากินจัง
น่ากินจัง
ค่ะ ส่วนด้านกิจกรรมเราจะจัดกิจกรรมรณรงค์และป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง จัดค่ายพัฒนาสมาชิก จัดหาวารสารให้สมาชิกได้อ่านในศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น และ To Be จิตอาสาค่ะ
โอ้โห เห็นไหมล่ะว่ากิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยน่าสนใจกันทั้งนั้น ถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจให้มาสมัครเป็นสมาชิกกับเราได้ทุกเมื่อ ชมรม To Be Number One ของเรายินดีต้อนรับเสมอ
ค่ะ และวันนี้ก็หมดลงละเวลาลงแล้ว ไว้เจอกันอาทิตย์หน้า บ๊ายบาย
บาย ขอบคุณพวกเธอมากนะที่ช่วยให้คำแนะนำดีๆกับเรา ถ้าไม่มีพวกเธอไม่มีชมรม To Be Number One ป่านนี้เราต้องกลายเป็นเด็กติดยาไปแล้วแน่ๆ
นั่นแหละเบก็อย่าคิดไปพึ่งยาเสพติดอีกเชียวนะ มันมีแต่จะบั่นทอนชีวิตเบให้แย่ลง
แน่นอนอยู่แล้ว
โครงการ To Be Number One เป็นหนึ่งโดยพึ่งยาเสพติด ขอคะแนนหน่อยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ